ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้มา Unbox ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกองไพ่อยู่ข้างหน้าเลยเห็นไหม อ่า วันนี้มาทำอะไรกันดี วันนี้เรามาลองเล่นในส่วนของ Pick a Card กันดีกว่าค่ะ Pick a Card ของเราวันนี้เดี๋ยวนะ ขอดูนิดนึง เรามาเป็น Pick a Card เกี่ยวกับเรื่องราวของ วันเกิดกันดีกว่า นะคะ วันเกิดในที่นี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงวันเกิด วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะคะ วันนี้เราใช้เป็นชุดนี้ดีไหม นี่ อ่ะ กลับหัวอีก ชุดนี้ค่ะ five cent tarot นะคะ ชุดนี้ เรามาลอง pick a card กันเล่นๆนะ ว่า โอ้ย อาทิตย์หน้านี้นะคะ สัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ เรามี จะมีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นกับเรากันบ้างนะคะ สำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันเลยนะคะ เอิ่ม สำหรับวันพุธ สำหรับวันพุธเนี่ยเราก็จะมีเป็นแบบ พุธกลางวันและพุธกลางคืนใช่ไหม <laughs> เขาจะต้องมีอย่างนี้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู วันนี้ใช้ five cents นะคะ ได้มาใหม่ๆ สดๆร้อนๆ จริงๆก็ไม่ได้สดๆร้อนๆ ก็ได้มาหลาย หลายวันหลายอาทิตย์แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา ดูกันว่า ถามคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ให้ไพ่บอกเรื่องราวของ คนที่เกิดวัน เอาวันอาทิตย์ก่อนนะคะ วันอาทิตย์ก่อนว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่รอเราอยู่ในสัปดาห์หน้ากันบ้างนะคะ สัปดาห์หน้าเนาะ เรียกว่าเจ็ดวันนับจากนี้แล้วกัน อืม นับว่าจากวันที่เราเปิดคลิปเนาะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเรื่องราวของ เขาบอกว่ามันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราควรจะต้อง เอ่อ ปรับจูนทัศนคติตัวเองทำให้มันดีๆ มันอาจจะเจอเรื่องราวที่กระทบกระเทือนใจเรามาเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับเราก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ให้ตั้งรับให้ดีๆนะ อาจจะมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง หรือเรื่องราวของการที่ เอิ่ม จริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไม่ดีนะ แต่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหัน ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราจะรับมือกับมันยังไง ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะสามารถ handle ได้ แล้วมันจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ มันจะทำให้คุณมีความสำเร็จมากขึ้น มันจะทำให้คุณก้าวหน้าไปอีกหนึ่งสเต็ปนะคะ ทีนี้แล้วคำแนะนำอะไรที่อยากจะให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์บ้างสำหรับวีคหน้าหรือสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นใน สัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์ที่ถัดไปจากนี้นะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณจะต้องทำตัวให้ดูเป็น professional มากขึ้น ทำให้คุณดูแบบเป็น มัน มันคือการเรียนรู้ มันคือการฝึกอะค่ะ อย่างที่บอกพอมันเจอการเปลี่ยนแปลง มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ดีไปซะทั้งหมดเนาะ ก็มีการเปลี่ยนแปลง เราต้องเกิดการเรียนรู้ เมื่อเกิดการเรียนรู้เราจะ success เราจะสำเร็จขึ้นนะคะ นี่ แล้วก็ให้ใส่ใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบ อุ๊ย เจอแบบโห เรื่องราวนี้แย่มากๆเลย ทำให้ฉันรู้สึกแย่มาก แล้วก็ดราม่าเศร้า เป็นแบบอารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรนะ paranoid เป็นแบบนอยกันมากๆเลย แล้วก็ไม่เป็นอันทำอะไร มัวแต่เศร้า มัวแต่ โห มันเจอการเปลี่ยนแปลง ตั้งมือ ตั้งมือ ตั้งรับกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ สำหรับความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ให้คิดว่าทุกอย่างมันคือบทเรียน มันคือสิ่งที่เข้ามาสอนเราค่ะ มันจะทำให้เราเรียนรู้มากขึ้นนะคะ โอเค สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะ ถัดมาคนที่เกิดวัน จันทร์นะคะ จะมีนับจากนี้ไป เจ็ด วันเนาะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างในสัปดาห์ หน้านะคะ ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไป เจ็ด วันเนาะ ภายใน เจ็ด วันนี้ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างคะ โอ้ เขาบอกว่ามันจะมีการทำให้เราได้รู้สึก เขาเรียกว่าไม่ใช่ เราอาจจะต้องมีเรื่องราวของการฝึกตัวเราเองนะคะ ควบคุมตัวเราเองให้มันมีความเป็นแบบเชี่ยวชาญมากขึ้น อ่า เราจะได้ ได้ฝึกฝนเรื่องราวของความเชี่ยวชาญนะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ทำให้เราสามารถที่จะเติมเต็มชีวิตเราได้มากขึ้น มันจะทำให้เรามีความ มีความแบบ เขาเรียกอะไร พัฒนาการ มีการพัฒนาตัวเอง ก้าวเข้าสู่ความที่มันแบบมี เอ่อ ความ เขาเรียกอะไรนะ เป็น เอ็กซ์เพิร์ท มากขึ้น แล้วก็มีความที่แบบอาจจะได้รับรู้ หรือไม่ใช่รับรู้ ได้รับในเรื่องของเรื่องราวที่มันแบบดีๆ เกิดขึ้นนะคะ นะ แล้วก็จะทำให้ คุณอาจจะเป็นที่แบบดึงดูด เป็นที่แบบให้คนอื่นให้ความสนใจคุณก็ได้นะ ในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะคะ โอ้ จะเป็นที่แบบ คนแบบอยาก อยากจะเข้าหา <laughs> คนอยากจะแบบเข้ามาทำความรู้จักอะไรอย่างงี้ อยากจะรู้จักคุณมากขึ้นเนาะ สำหรับสัปดาห์หน้าดู popular มากเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์หน้า อ่า ทีนี้คำแนะนำอะไรที่อยากจะให้กับคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างคะ คนที่เกิดวันจันทร์อยากได้คำแนะนำอะไรให้กับคุณบ้าง เอิ่ม จะเป็นเรื่องราวของเมื่อคุณได้รับความสนใจแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณได้คิดออกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในทางกลับกันความสัมพันธ์ พอมันมีความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น มี relation ที่เกิดขึ้น มันไม่ได้หมายถึงเรื่องราวของความรักอะไรอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องราวที่เป็นมิตรภาพดีๆ มีความสัมพันธ์ที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ในเรื่องของการ เอ่อ ดูแลเรื่องของความสัมพันธ์ให้มันดี ให้มัน smooth ให้มันมี give and take ให้มันมีความรู้สึกว่ามันเป็นมิตรภาพที่ดีๆนะคะ ใส่ใจคนอื่นบ้าง ดูแลคนอื่นบ้างเนาะ อย่าเอาแต่แบบ โอ้ ฉันเก่ง ฉันแบบเจ๋งมาก อะไรอย่างงี้นะคะ เนี่ยเป็นเรื่องราวของสัปดาห์หน้าที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็เป็นคำแนะนำที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ โอเค ถัดมาในส่วนของคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะคะ วันอังคารมีเรื่องราวอะไรที่รอคุณอยู่ใน เจ็ด วันนับจากนี้นะคะ เจ็ด วันนับจากนี้ คนเกิดวันอังคารเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร มาดูกัน โอเค จะเป็นเรื่องราวที่คุณจะได้รับ อู้ เป็น สิบ เหรียญนะคะ ได้รับอะไรที่มันแบบดีๆ มากๆ มีแบบว่าความสมบูรณ์ มีสิ่งที่แบบสมหวัง อ่ะ คุณอาจจะรออะไรอยู่ มันก็จะมีสิ่งที่คุณลงทุนทำไป มันก็จะได้รับความสมหวังกลับคืนมานะคะ แล้วก็มันอาจจะมีเรื่องของการที่แบบเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกระทันหันเนาะ แต่คุณ มันก็อาจจะมี อ่า นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็คุณอาจจะต้องไปเป็นช่วงเวลาของการที่อาจจะต้องไปแข่งขัน อาจจะมีการ อ่า แข่งขันในเรื่องของงาน แข่งขันในเรื่องของการเรียน การสอบ การ ไม่รู้ช่วงนี้อาจจะไม่มีการสอบ อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องมี เอ่อ อะไรที่ทำให้คุณแบบ ฮึบๆ แบบอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ย เออ คุณอาจจะต้องเข้มแข็งหน่อยนะคะ สำหรับ สำ สำหรับสัปดาห์หน้านะ แล้วก็ เอ่อ แต่เรามองว่ามันไม่น่าใช่ประเด็นปัญหา เดี๋ยวขอดูคำแนะนำนิดนึงว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรสำหรับคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างเนาะ คำแนะนำสำหรับคนวันอังคารเนี่ย เขาบอกว่า โอ้ คุณจะได้แบบตื่นรู้ คุณจะได้แบบ อ่า เปิดตัวเองมากขึ้น awaken สิ่งที่คุณตั้งใจทำไว้ ที่คุณลงแรงไว้ ถ้าคุณลงในสิ่งที่มันดีนะ มันก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณเนี่ยเปิดใจเปิดตาให้กว้าง แล้วก็มองให้เห็นว่าสิ่งที่กำลังเข้ามามันจะช่วย support คุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตาม แม้จะกระทั่งเป็นความอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนไอเดีย แลกเปลี่ยนความคิด หรือมีอาจจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร discuss กันบ้าง หรือว่าโต้แย้งกันบ้าง อาจจะมีการ discuss กันบ้าง แต่ว่าต้องบอกว่าให้คุณตั้งรับดีๆนะ คุณจะเห็นโอกาสเรื่องของความก้าวหน้าเรื่องของอะไรมากขึ้น ทำให้คุณเนี่ย ได้ขยายในสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้ คือมันอาจจะไม่ได้แบบมาแบบสวยหรูมากมายมากขนาดนั้นนะ คือถึงแม้ว่ามันจะออกมาในมุมของการที่คุณอาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือคุณอาจจะต้อง เอ่อ มีการ discuss มีการเหมือนกับ fight ก่อนน่ะ มันไม่ มันไม่ได้มาด้วยความ smooth มากๆนะคะ มันอาจจะต้อง fight ก่อนแล้วถึงจะได้มา แต่ที่สำคัญคือมันจะมี progress มันจะมีความที่ คือให้คุณตั้งไว้ในมุมของการที่ เอ้ย ฉันแบบ มันจะต้องมีความ ก้าวหน้าเกิดขึ้นน่ะ คือ คือไม่ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบโหดีเลิศอะไรขนาดนั้น แต่มันจะมี progress เกิดขึ้น มันจะมีความที่ก้าวไปอีกหนึ่งสเต็ปเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ ให้คุณคิดไว้แบบนี้นะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่ออกมาเนี่ยเหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะไม่ได้ โรยด้วยกลีบกุหลาบสวยหรูขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะมีสิ่งดีๆตามมาตามให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ สำหรับสิ่งที่คุณตั้งเป้าตั้งมุมไว้เนาะ เออ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ โอเค ทีนี้ในมุมของคนที่เกิดวันพุธกลางวันกันบ้างนะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันมีเหตุการณ์อะไรที่รอคนวันพุธกลางวันอยู่ เจ็ด วันนับจากนี้คะ เอ่อ จะเป็นเรื่องราวของการที่จะได้มีการขยับขยายอะไรบางอย่างหรือเปล่า วางรากฐานอะไรที่ทำให้คุณดูแบบ เอ่อ มีความมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่า เป็นวีคที่คุณอาจจะมีความแบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนแบบมีความแบบมุ่งมั่น มีความอยากทำ มีความขยัน มีพลังอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็คุณก็จะดูเป็นคนที่แบบฉายแวว สำหรับวีคหน้านี้นะคะ วีค วีค เอ่อ เจ็ดวันที่นับจากนี้นะ นับจากวันที่เรามาดูคลิปกันนะ จะมีอะไรที่แบบทำให้คุณได้ฉายแววของคุณออกมานะคะ แล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย มันจะเป็นการปูทางไปสู่รากฐานที่มันจะมั่นคงต่อไปในอนาคตได้นะคะ สำหรับอาทิตย์หน้า เอ่อ เราอยากได้คำแนะนำจากคน เอ่อ ของไพ่เนาะ สำหรับคนที่เกิดวัน วันอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร และวันพุธนะ พุธกลางวันใช่ไหม อ่ะ ขอคำแนะนำ พุธกลางวันเขาบอกว่า เฮ้ย คุณ คุณแบบลุยเลย คือมันจะทำให้ คืออยากให้คุณลุยเลยนะ อยากให้คุณแบบเหมือนกับ มุ่งมั่นลุยทำให้มันเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็หัดสังเกตสังกาด้วยนะ อาทิตย์หน้าอาจจะเป็นอะไรที่แบบ เออ มันมีเรื่องราวที่ คุณอาจจะดูแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรดีอะ ดูเป็นคนที่แบบ โห แบบ outstanding ดูโดดเด่น ดูแบบว่าฉายแววมากๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันน่ะ ไม่อยากให้คุณลืมคนรอบข้าง ไม่อยากให้คุณทิ้งคนรอบข้างไปนะคะ แต่ว่า แล้วก็อยากให้มีความมั่นใจ คือมัน มันจะบอกไงดี มันคือมีทั้งสองส่วนน่ะ มีทั้งมุมที่แบบ เอ่อ รักษาความแบบ เก่ง ความฉลาดของคุณ ความที่คุณเป็นคนที่แบบฉายแววตรงเนี้ยด้วย และในขณะเดียวกันคุณก็ต้องรู้จักที่จะให้คนอื่นดู เป็นคนที่จะต้อง เแคร์ความรู้สึกคนอื่นด้วยนะคะ มันอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณ แบบ เอ่อโอกาสดีๆ มันอาจจะกำลังเข้ามา หรือมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ เอ้ย สิ่งที่คุณทำมันอาจจะไปกระทบกับความรู้สึกใครอะไรอย่างนี้ ก็เขาก็เลยอยากจะบอกให้คุณเนี่ยลองสังเกตดีๆ ลองแบบ เออตั้งข้อคำถามอะไรต่างๆ พวกนี้ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกับคนที่อยู่รอบข้างคุณ คุณฉายแววมากๆ แต่แบบหันไปดูอีกที อ้าวตายแล้ว ฉันฉายแววคนเดียวโดดเด่นคนเดียวอะไรอย่างนี้ ก็อยากให้แบบคำนึงถึงเรื่องราวของทีมเวิร์กด้วยนะคะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ เรื่องราวของความรู้สึกของคนรอบข้างที่อยู่ข้างๆคุณด้วยนะคะ อย่าลืมเขาเนาะ โอเค อันนี้ของพุธกลางวัน ทีนี้มาต่อที่พุธกลางคืนกันค่ะ พุธกลางคืนเนี่ย เอ่อ เจ็ดวันนับจากนี้จะมีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนที่เกิดวันพุธกลางคืน โอ้ มีความสัมพันธ์ใหม่ๆ มี new love ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีความร่วมมือร่วมใจกันร่วมแรงกัน และ ก็จะท้ายที่สุดแล้วมันก็จะ เรียกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ ถึงจุดที่แบบ โอเค มันจบละ มัน มันเห็นอะไรที่ชัดขึ้นแล้ว อ่า คุณจะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น อาจจำเป็นในมุมของการที่ต้องจบความสัมพันธ์กับใคร แล้วก็ไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ขึ้นมา หรือเป็นเรื่อง อ่า ได้พบเจอคนใหม่ๆที่เข้ามา แล้วมันอาจจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีอะไรที่มัน มัน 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 มันเสร็จสิ้นลง หมายถึงงานคุณอาจจะ complete ขึ้น อ่า งานคุณอาจจะตัดสินใจได้อะไรต่างๆพวกนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องราวที่ดีๆนะ เรามองว่าแบบนั้น แต่เป็นวีคที่คุณจะต้องมีการประสานงานร่วมมือกับคนอื่นๆนะคะ เพื่อที่จะให้ความสำเร็จมันเกิดขึ้น เพื่อจะให้งานมันสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปได้นะคะ โอเค อันนี้พุธกลางคืนใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นเราขอคำแนะนำสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ เขาบอกว่า โอ้ คุณอาจจะต้องมีการแบบกลับมาอยู่กับตัวเองนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าพอเวลาที่เราอยู่ร่วมกับคนอื่นมากๆเนาะ บางทีเราก็จะลืมตัวตนเราไป หมายถึง มัวแต่ มัวแต่ให้ความสำคัญให้ความสนใจกับคนรอบข้างเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกลับมาดูตัวเองนิดนึง กลับมาอาจจะมาเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ถ้าเป็นศัพท์ก็เหมือนแบบอารมณ์ประมาณกลับมาย้อนดูจิตตัวเองว่า อ๋อ ตอนนี้เราเกิดความรู้สึกแบบไหน เรากำลังเป็นยังไง อาจจะใช้วิธีการในมุมของการนั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนาหรืออะไรอย่างนี้ อารมณ์ประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เอิ่ม จะเป็นมุมของเรื่องราวของการที่ เอ่อ มีคำแนะนำนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคุณอาจจะปลีกตัวออกมาจากคนอื่นๆบ้างก็ได้ คือมันมี relation ที่มันจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะ หมายถึงอาจจะต้องเข้าไปทำงานกลุ่ม อะไรอย่างเงี้ย เยอะๆ ต้องไปงานที่มันต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆหน่อย อะไรอย่างงี้ อ่า ช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ใส่อุปกรณ์ป้องกัน <laughs> นะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เพราะฉะนั้นพอเวลาเราอยู่กับคนเยอะๆ มันจะวุ่นวาย จิตเราจะวุ่นวาย เขาก็เลยบอกว่าปลีกออกมาบ้างก็ได้นะ บางเวลานะ ปลีกออกมาบ้าง แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการที่จะแบบพออยู่ท่ามกลางผู้คน มันก็อาจจะมันอาจจะหลง หลงไปในมุมของการเข้าไปยึดติดกับผู้คน เข้าไปแบบพึ่งพาพึ่งพิง หรืออาจจะต้องแบบเหมือนกับมีงานสังคม ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือหมายถึงว่าเราอาจจะต้องไปนั่งพูดคุยกับผู้คนเยอะๆๆๆๆ สังสรรค์กับเขามากๆ เราก็อาจจะมีความที่แบบลงดำดิ่งลึกลงไป ทำให้เราลืมตัวเรา ลืมความเป็นตัวเรา ลืมความเป็นตัวตนของเราไปได้ในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยออกมาบอกให้ระวังนิดนึง รักษาระยะ รักษา barrier รักษาระ ระหว่าง เขาเรียกอะไรนะ มี มีพื้นที่ระหว่างพื้นที่ส่วนตัวส่วนหนึ่งเนาะ หลังจากที่เราไป collaborate หรือว่าไปร่วมมือ ไป ไป ร่วมงานหรือไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วเนี่ย ก็ขอให้มีพื้นที่ส่วนตัวสำหรับที่จะให้จิตเราได้สงบบ้างนะคะ อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนใช่ไหม ใช่ เป็นการที่แบบ อื้อฮือ ไม่ได้เตรียมนะ พุธกลางคืนแล้วไปวันพฤหัสกันค่ะ อยากรู้ของคนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้างนะคะ ว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย เจ็ด วันนับจากนี้เขาจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับเขาบ้างนะคะ วันพฤหัสนะจ๊ะ โอ้ มีอารมณ์แบบ อืม อารมณ์ไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ ช่วง เจ็ด วันนับจากนี้นะ วีค วีคถัดไปนี้นะคะ ดู ดูแบบ อื้อฮือ ดูอารมณ์มันไม่ค่อย stable ไม่ค่อยคงที่สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีอารมณ์เหวี่ยงๆบ้างอะไรอย่างงี้นะคะ อ่า แล้วก็อาจจะต้องมีการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการที่ อ่า ฝึกอะไรบางอย่างเนาะ เออ แล้วก็มันถึงจะมีเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องราวของความสำเร็จเกิดขึ้น อ่า คืออารมณ์อาจจะมีการแกว่งไปบ้าง อยากให้ดูเรื่องของ อารมณ์อะ ที่มันจะเกิดขึ้นในวีคถัดมานะ เออ คือ คือมุมที่มันสวิงที่มันแบบดาวน์ลงไป มันก็อาจจะแบบเฮ้ยนอยมากอะไรงี้ หรือบางทีที่แบบอารมณ์โหสงบมากๆ ก็ดูเป็นคนที่แบบ ดูดีมาก ดูแบบน่าเข้าหา น่าอะไรอย่างงี้มากๆเลยนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะดูแบบ เฮ้ย นางเป็นคนที่แบบไม่น่าเข้าใกล้ นางเป็นคนที่เอาแต่ใจดูเป็นคนแบบไม่มีน้ำใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือมันสวิงมากๆเลยสำหรับวีคหน้านี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ยังไงต้องดูอารมณ์นิดนึง ขอคำแนะนำค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ สำหรับวีคหน้านี้ เขาอยากให้ทำอะไร เขาอยากให้คุณกลับมาดู อื้อหือ พออันนี้บอกว่าอันเหมือนกับไม่ stable ใช่ป่ะ ไม่มั่นคงใช่ป่ะ อันนี้เขาก็เลยบอกว่าให้ secure ตัวเองนิดนึง ดูแลรักษาอารมณ์ของตัวเอง รักษาความนิ่งของตัวเองให้กลับมา ให้เรารู้สึกนิ่งๆบ้าง สงบบ้าง หยุดบ้างอะไรอย่างนี้ อย่าแกว่งเกินไป อย่าแบบ เอิ่ม จิตวิ่งวุ่นเกินไป หรือมีอะไรที่จะต้องเข้ามาทำ ต้องทำ ต้อง ต้องได้ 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 ต้องทำให้ได้ หรือบางทีอาจจะเป็นอารมณ์ที่แบบ โอ๊ย เจอคนทำให้เรารู้สึกนอย รู้สึกแบบ อืม น้อยใจมากอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบรักษาอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็หยุดนิ่งบ้าง อย่ามัวแต่คิด คิดเยอะ คิดมากอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลองสังเกตตัวเองด้วยนะคะ สังเกตตัวเองดีๆนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณเลยค่ะ มันเป็นอะไรที่ หรือคุณอาจจะสื่อสารกับ กับ กับ เขาเรียกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณก็ได้นะคะ ในมุมนี้ แล้วก็จริงๆอ่ะ อยากจะให้หยุดอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ มันจะทำให้อารมณ์คุณนิ่งขึ้น อย่ามัวแต่แบบไปสนใจคนรอบข้าง อย่ามัวเอาตัวเองไปผูกกับคนอื่นมากนักนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ โอเค มาดูคนที่เกิดวันศุกร์กันบ้างนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ ถามว่า เจ็ด วันนับจากนี้นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ คนวันศุกร์ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ เป็นวีคของความที่ต้อง ต้องอดทนมากๆ มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย แล้วก็จะต้องชำระล้างจิตใจตัวเองเหรอ แล้วก็มันจะมีเรื่องราวของความสำเร็จที่แบบมีการเฉลิมฉลอง มีการแบบอะไรที่แบบดู ดูมีความสุขอะเกิดขึ้นเนาะ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คุณอาจจะต้องมีมุมที่แบบเป็น เป็นมุมที่รู้สึกว่า โอ้โฮ ฉันแบบ ฉันต้องเก็บ ฉันต้องพยายามที่จะรักษาให้มันบาลานซ์ให้ได้ อะไรอย่างงี้นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ แล้วก็มันก็จะเกิดการที่คุณจะต้องรู้สึกว่า เอ่อ เฮ้ย ฉันต้องชัดเจนอะกับตัว กับตัวเอง กับจิตใจของตัวเอง กับการที่แบบ เฮ้ย มันจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาทำให้คุณต้อง ต้องเคลียร์กับตัวเองให้ได้ clear cut ให้ได้เนาะ แล้วก็ตัดสินใจให้มันเด็ดขาดให้ได้ แล้วก็มี จะ จะมีเรื่องราวของการที่จะต้อง อาจจะต้องไปงาน หรือไปมีเรื่องที่น่ายินดีที่จะเกิดขึ้น อะ ว่าอย่างนั้นนะคะ สำหรับ เอ่อ คนที่เกิดวันศุกร์เนาะ อืม นับไปนับมาเดี๋ยวจะงงแล้ว โอเค มาดูคำแนะนำกันค่ะ ของคนที่เกิดวันศุกร์เนาะ อยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่เกิดวันศุกร์บ้างคะ ไพ่ออกมาบอกว่าให้วางแผนดีๆ นี่นี่นี่เห็นไหม มันจะมีเรื่องราวมาทดสอบคุณนะ เออ คุณทดสอบ มา มาเจอมาทดสอบแล้วเขาก็บอกว่าให้คุณวางแผนให้มันดีๆนะ เออ แล้วก็คุณเนี่ยจะต้องแบบ เอ่อ เรียกว่ายังไงนะ เหมือนกับว่ามันจะเป็นมุมของการที่พอวางแผนเราก็ต้องมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ มันอาจจะมีอะไรที่จะต้องทำให้เราจะต้องแบบตัดสินใจให้เราแบบเข้ามาให้เราจะต้องเลือกต้องตัดสินใจนี่ เห็นไหมมันจะมีเรื่องของความเด็ดขาดที่คุณจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะไพ่ก็เลยอยากจะบอกให้คุณเนี่ยมีความที่แบบเข้มแข็งค่ะ วางแผนดีๆ มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจเอาให้ชัดเจนนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะออกมาดีนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ทีนี้มาเดี๋ยวขอจับเลือกไพ่นิดนึง โอ้ วันสุดท้ายแล้ว วันเสาร์นะคะ มีคำ ไม่ใช่ ขอโทษ เอาใหม่นะ วันเสาร์ อยากรู้ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ในวีคถัดไปเนาะ เจ็ดวันนับจากนี้นะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างนะคะ โอเค มาดูวันเสาร์กัน โอ้ จะมีเรื่องราวของ partnership ที่จะเกิดขึ้น มีสัมพันธภาพ มีมิตรภาพที่ดีๆ มีการดีลอะไรกับ partner มีหรือเปล่าเนาะ มีการ connect กับใคร connect กับอะไรบางอย่าง connect กับ เอ่อ คือเรื่องเป็นมองในมุมของจะได้เข้าไปเกี่ยวข้อง เข้าไปต้อง ต้องมีการติดต่อสื่อสาร ต้องมีการติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะมีเรื่องให้คุณที่ให้คุณได้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยแหละ เออ และก็จะมีสิ่งที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจ อืม แล้วก็มีการที่ อืม มันเป็นวีคของการ รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นวีคของการที่จะต้องมีความ การติดต่อ ความสัมพันธ์ มีเรื่องราวของการที่ต้องแสดงความแบบเด็ดขาด ความมั่นคง ความเด็ดขาด ไม่ใช่มั่นคง มีความเด็ดขาดอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณได้เรียนรู้ด้วยแหละ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เนาะ เออ จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คน ซึ่งไม่ได้ออกมาเป็นแบบผู้คนอะไรที่มันเยอะมากเนาะ แต่ว่าก็อาจจะต้องไปเกี่ยวกับผู้ เกี่ยวกับการติดต่อ เกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะต้อง เอ่อ เหมือนกับจะต้องไปคุมอะไรบางอย่าง หรือไปจัดการกับอะไรบางอย่าง มี มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเข้าไปจัดการเนาะ เออ คุณอาจจะต้องไปวางให้มันเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาในมุมนี้นะคะ อู้ดูซีเรียสนะเนี่ย เนี่ย มาในมุมของคำแนะนำบ้างสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มีคำแนะนำอะไรให้สำหรับวีคหนึ่งวีคนับจากนี้นะ คำแนะนำที่เขาจะให้คุณก็คือ โอ้ คุณอาจจะต้องมีการ พอมันเป็นเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องเข้าไปวางหรืออะไรที่เมื่อกี้ที่บอกเนาะ วางระบบวางอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะ มันอาจจะต้องทำให้คุณเนี่ยต้องโฟกัสมากขึ้น ต้องมีความเข้มข้น ต้องมีความตั้งใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ความรู้สึกที่สดใสเข้าไปช่วยด้วยนะ คือด้วยความที่มันอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการวางกฎวางระเบียบวางบาง เอ่อ ระบบอะไรต่างๆพวกนี้ แล้วก็ยังต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนด้วยนะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณจะต้อง เอ่อ คำนึงถึง คงจะเป็นเรื่องราวของการที่จะต้องโฟกัส มีความ มีความ จดจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อมันแบบเข้มมากจนเกินไปเนาะ ก็อยากจะให้มองในมุมของ balance กันนิดนึง ก็คือในเรื่องราวของความที่คุณอาจจะต้องมาดูมุมที่ ความสดใส อา ผสมกันเข้าไปด้วย แต่ไม่ใช่สดใสจนเกินงาม หมายถึง โอ๊ย เล่นจนแบบ เล่นจนดูเหมือนไร้สา ไร้สาระอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อยากจะให้คุณมีทั้งสองส่วนเนาะ มีทั้งในมุมที่ เอ่อ เป็นคนที่เด็ดขาด สามารถ <chuckles> เด็ดขาด แล้วก็รับผิดชอบดูแลได้ อะไรอย่างเงี้ย พึ่งพาได้อะ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็อย่าลืมทิ้งความ อย่าทิ้งความสดใส ความที่เป็น เป็น อารมณ์ เขาเรียกอะไรนะ เป็นลักษณะ คุณลักษณะ คุณลักษณะของความเป็นเด็กอะไรเงี้ย คือ คือก็อย่าทิ้งตรงนี้ เพราะว่ามันยังคงต้องไปเกี่ยวข้องกับ relation ของผู้คนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทิ้งตรงนี้ไปเนาะ โอเค สัญญาว่าจะไม่ทำคลิป Pick a Card แบบนี้อีกแล้ว เพราะรู้สึกว่าเหนื่อยมาก โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วทั้งหมด แปด วันนะคะ คนที่เกิดทั้งหมด แปด วันนะ ก็ไพ่ชุดนี้เนี่ย อย่างที่เราทราบกันก็คือเขาชื่อ Five Cents นะคะ Tarot อันนี้ Ask the Cards ซึ่งชุดนี้เนี่ยจะเป็นชุดต่อมาของมาดามคลาร่านะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูคลิปมาดามคลาร่าแล้วจะรู้ว่าคือของมาดามคลาร่าเนี่ย หรือใครที่มี มีไพ่ของมาดามคลาร่า See All แล้วเนี่ยนะคะ จะรู้ว่าไพ่ของเขาเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ ไม่ใช่ค่อนข้าง เราว่าไพ่เขาแม่นมาก เออ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือตั้งสมาธิดีๆ โฟกัสดีๆ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่โฟกัสไม่ดีเนี่ย สมาธิเวลาที่เราดูไพ่พวกนี้ค่ะ มันจะหลุด แล้วมันก็จะทายไปแบบ มันเหมือนแบบคำตอบมันจะดูสเปะสปะมากๆเลยนะคะ โอเค ก็ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่ามีหลายๆคนตามหาเนอะ ราคาจะค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่ดีที่ ที่รู้สึกว่าเป็นจุดเด่นของไพ่ชุดนี้ก็คืออย่างนี้ค่ะ มันก็คือเขาสามารถที่จะบอกความหมายได้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยความหมายของเขาจะมีทั้งหัวตั้ง แล้วก็หัวกลับเนอะ กลับหัว ซึ่งอันเมื่อกี้เนี่ยออกเป็นไพ่กลับหัวมาไม่กี่ใบเองนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นเนอะ เอ่อ ก็เป็นวีคที่เรารู้สึกว่าวีคหน้าเป็นวีคที่สนุกสนานสำหรับทุกคนนะคะ เออ ต่อให้มันจะมีเรื่องราวอะไรที่จะมาจิ๊กจิ๊กจิ๊กเราบ้างนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะทุกคนก็ ถ้าถ้าเป็นเชิงบวก คิดบวกเข้าไว้เนาะ ยังไงมันก็ผ่านไปได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นการเรียนรู้ของทุกๆคน ทุกๆวันเกิดด้วยนะจ๊ะ อ่ะ กลับมาถึงที่ไพ่ตัวนี้เนี่ย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นทั้งในมุมของ คืออันนี้จะเป็นชื่อไพ่นะคะ แล้วก็ข้างบนเนี้ยเขาก็จะเป็นบอก ความหมายของไพ่ในเชิงหัวตั้ง แล้วก็อันนี้จะเป็นบอกความหมายในเชิงหัวกลับนะคะ เช่นกันค่ะ อี อีแผ่นๆพวกนี้ค่ะ ก็จะบอกความหมายเหมือนกัน แต่ว่าก็จะดูได้ตาม ตามความ ตั้งหัวตั้งหัวกลับตรงนี้ได้เลย เห็นไหม อย่างพอหัวกลับปุ๊บ เขาก็จะมีความหมาย ที่เราสามารถจะอ่านได้อย่างนี้เลยนะคะ นี่มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่เนาะที่สามารถที่จะอ่านไพ่ ก็ลองดูนะคะ ชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่เรารู้สึกว่า เออ น่าสนใจสำหรับน้องๆที่แบบ อุ๊ย อยากอ่านไพ่ แต่ว่าแบบ ไม่ทันใจเลยก็ชุดนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะคะ โอเค ชุดนี้ชื่อ Five Sense Tarot นะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าเนาะ ใช้เวลาไปนานพอสมควรเลย ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ